เอาเลยสวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับรายการ
เนื้อแนบหนัง <laughs> โอเค
คลิปนี้เรามาคุยกันถึงหนังที่กำลังเป็นกระแสช่วงนี้เลยนะครับ Tenet
โอ้โหผมบอกเลยว่าสุดเรื่องนี้คริสโตเฟอร์โนแลน
บอกเลยว่า
ทำสมองผมพังไปแล้วนะครับ
ระเบิดสมองมาก
โอ้โห
แค่นี้
ครับทีนี้เราก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังดูจากหนังเรื่อง Tenet นี่นะ
ครับผม
Tenet นี่ โห
เป็นไงครับ
โหดมากนะคริสโตเฟอร์โนแลนทำกับหนังเรื่องนี้เป็นหนังฟอร์มยักษ์นะใส่ไม่ยั้งเลยอ่ะเออความรู้สึกของคุณฟิกเป็นยังไงบ้างหลังจากดูเรื่อง Tenet
ก็ พูดตรงๆเลยนะว่าตอนดูออกมาจากโรงครั้งแรกอะผมค่อนข้างที่จะแบงค์แบงค์ค่อนข้างที่จะแบบว่างเปล่าหัวสมองคือแบบ
เออ
ผมจะหลุดไปช่วงสามสิบนาทีสุดท้ายนิดนึงอะ แล้วทีนี้ความรู้สึกก็คือ มันผมว่ามันมันเป็นหนังที่ ดีนะแต่ว่ามันมันมันไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะมันไม่ได้เข้าถึงง่ายขนาดทุกคนที่จะแบบ
เออ
ที่จะชูเลยว่าโคตรดีโคตรอะไรเงี้ยสำหรับผมมันยังไม่ขั้นนั้นไงแล้วคุณรัฐเป็นไงบ้างคุณรัฐ
สำหรับผม สำหรับผมนะ เอาออกมาจากโรงเลยดีกว่า ผมอ่ะว่าจะคุยกับเพื่อนยังไงเลยอ่ะคุยกับคุณฟิกยังไงเลยเพราะว่าความความความรู้สึกเลยอ่ะคือหนังอ่ะไวมากหนังเล่าไวมากไม่ไม่รอคนดูให้เข้าใจกับฉากนั้นเลยอ่ะ
ติดติดอยู่ ใช่
ไม่พูดถึงการวางแผนเลยแล้วก็
ทฤษฎีของเวลาของโลกกลับด้านอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างที่จะไปไว
ใช่หนังไวไม่รอคนดูแต่ สนุก ฉากแอคชั่นก็มีมา
ป่าปลายป่าปลาย
บ๊อบบ๊อบแวมแวมแล้วก็เป็นหนังเกี่ยวกับนักสืบนะความรู้สึกนะ
สายลับสายลับ
ใช่
สายลับ ซี ไอ เอ นะ
ทีนี้
เท่
เหมือนหนังมันมาอย่างเงี้ย ไม่รอเลยไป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 
ๆใช่ไปเร็วมาก
ใครไม่เข้าใจนี่ตายเลยนะ
คือคือต้องตั้งใจดูจริงๆนะเรื่องเนี้ย
อ่ะ ใช่เออ
ห้ามกระพริบตาห้ามกระพริบตา
ใช่ใช่ทีนี้ผมอยากพูดถึงฉากแต่ละฉากแล้ว
อ่า
ว่าความรู้สึกประทับใจแต่ละฉาก
ฉากไหนน่าคุยบ้างอะ
เออ
พูดมายกมาสิ
ฉากที่ผมชอบเลยอ่ะฉากการ ทำภารกิจของมัน ในแต่ภารกิจอ่ะเออผมชอบทุกๆฉากที่มันทำภารกิจเลย
ดูเท่เหรอ
คือ คือมันเท่ไวไม่รอ
รุนแรง
เออ มันไม่รอดีกว่ามันทำอะไรแบบ ไม่รอมาเล่าให้คุณฟังว่า หนึ่งสองสามสี่มายังไงมันคือแบบหนึ่งสองห้าผลเลยอ่ะรู้ผลเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็แบบ
เออ สนุกมากโดยอ่ะผมเล่าฉากนี้เลยที่ผมชอบเลยมากๆเลย ฉากที่ไปหาตัวการที่อยู่อินเดีย
อ่า
พ่อค้าค้าอาวุธคนหนึ่ง
ผู้หญิงผู้หญิงอ่ะ
เออโดยที่มันจะเอาสลิง ยิงไว้แล้วแบบผม
เด้งตัวขึ้นไปเหมือนเด้งตัว
เด้งตัวเงี้ยผมรู้สึกว่า พระเอกโปรโปรมากไม่แบบ
โปโปแล้วแบบย่องเข้าไปนี่เงียบมากเลยนะตัวที่นั่งเฝ้าอยู่ไม่รู้เรื่องเลย
รู้สึกความเป็นสายลับโดยโดยโดยแท้จริง
เท่เท่
แล้วแล้วคุณฟิกมีฉากไหนที่ชอบบ้าง
ฉากที่ผมชอบเหรอ ผมชอบฉากฉากลงไอ้นี่นะที่แสดงแสดงดนตรีอ่ะฉากแรกเลยอ่ะ
อ่าอ่า ฉากเปิดตัวเลยนะเออ
เออผมรู้สึกว่ามันมันมันตอนนั้นเรายังไม่รู้อะไรเยอะไงแล้วเหมือนแบบมันเปิดมามัน ลงกันไปแบบแฝงกันไปปุ้งปังปุ้งปังยิงนู่นยิงนี่แบบคือเราก็ไม่รู้อะไรเลยแต่เราสามารถสนุกไปกับฉากนี้ได้อะคือเราไม่รู้ว่าภารกิจมันจะไปทำอะไรจริงๆแล้วพวกนี้แฝงตัวมาทำไมพวกพระเอก แล้วก็มีนิดนึงตอนที่พระเอกเหมือนจะโดนฆ่า แล้วมีใครสักคนไม่รู้มาช่วยโดยใช้วิธีกระสุนย้อนกลับ
เออ
โคตรเท่ฉากนั้นผมรู้สึกว่า
อ่าฉากนี้ก็ทำให้เรางงนิดนึงตั้งแต่เปิดเรื่องเลย
เอองงว่า คือฉากนี้คือทำให้เราเปิดสมองเลยนะว่าเฮ้ยอะไรวะ
เออ
เป็นฉากแรกๆเลยนะที่ใช้ใช้การย้อนกลับเวลา
ใช่ใช่ ใช่แต่แต่จะผมจะพูดถึงข้อดีของหนังเรื่องนี้เลยนะ
ในเรื่อง
หนังเรื่องเนี้ย ภาพมุมกล้องอะไรเงี้ย ผมว่าแบบ
แจ่มนะ
คริสโตเฟอร์โนแลนเขาวางแผนมาดีมากนะ
ใช่ ใช่ครับผม
สุดยอดเลยเรื่องเรื่องกล้องนะผมผมไม่ติเลยนะเรื่องกล้องมุมกล้องอะไรฉากดูอลังการนะอลังการเออ
production ดูแบบว่าสุดยอดอ่ะ
อ่าดูเป๊ะ
อ่า
เออแล้วก็
โทนภาพเขียวๆหน่อยนะหม่น
เออ ส่วนที่ผมจะติเลย ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
ๆ ดูรู้เรื่องแต่ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ เข้าใจไหม คืองงอ่ะ
<laughs> ผมว่ามันไม่ใช่หนังที่ดูชิวๆได้นะเรื่องเนี้ย
ผมว่า เออ คือคือมัน จริตคนถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยนะ
มันไม่ใช่หนัง mass ดีกว่าไม่ใช่หนังที่ใครแบบจะชอบได้ทุกคนน่ะ
เออ เออใช่
ต้องเป็นคนที่ดูหนังระดับหนึ่งนะผมว่า
ผมว่าไอ้ที่ชมก็เยอะที่ติก็เยอะเพราะว่า
แตกค่อนข้างแตกเสียงนักวิจารณ์ยังแตก
ผม ผมว่า ค่อนข้างแปลกใหม่ข้อดีคือแปลกใหม่มาก
สุดยอดแปลกใหม่
แปลกใหม่แต่ข้อเสียคือ ผมส่วนตัวผมคือ ทำให้คนเข้าใจไปกับหนังได้ยากมาก
จ้า
ยากจริงๆ
ครับผม
แล้วคุณฟิกอะแบบมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง
ข้อดีเลยนะผมชอบมากเลยคือเรื่องของ Big Idea ของเรื่องเนี่ยคือแก่นของเรื่องคือกฎของเวลาผมว่ามันเป็นอะไรที่ล้ำนะ
อ่า
คือเราไม่เคยเห็นการเล่นกับเวลาแบบนี้ในเรื่องอื่นเลยถูกปะคุณลืมไปได้เลยนะเรื่องแบบ Back to the Future Avenger Endgame อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วยิ่งถ้าคุณดูหนังพวกนั้นแล้วคุณงงนะคุณมาดู Tenet เนี่ยคุณจะยิ่งงงเข้าไปอีกเพราะมันจะเหนือล้ำเข้าไปมากกว่านั้นอีกอ่ะต่อมาเลยเรื่อง cast นักแสดงเรื่องนี้ผมชอบมากเลยทุกทุกตัวจริงๆนะ
อ่า อ่าอ่า
ตัวละครหลักโรเบิร์ตแพตตินสันตัว จอห์นวอชิงตันที่เป็นพระเอกนี่โคตรเท่
เออเออใช่
ทุกตัวคือแบบเล่นดีหมดรวมถึงนางเอกด้วยอะไรด้วย แล้วก็มีแอคชั่นแอคชั่นผมรู้สึกว่ามันพัฒนาจากหนังของคริสโตเฟอร์โนแลนไปเยอะ
อืมอืม
ว่าปกติหนังโนแลนต่อสู้จะแบบไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
อ่า
เรื่องนี้รู้สึกว่าแบบปุกปักปุกปักคือแบบรุนแรงอ่ะสายลับอ่ะ
ดูดูเก่งอ่ะเออ
เออดูแบบโปรนะ
ดูดู real ด้วยแหละเออมันไม่ได้ดูแบบมันแบบเออดูฝึกมา
ใช่ ใช่ ดูไม่แฟนตาซีเกินไปไม่แบบอะไรเกินไปแล้วก็ซาวซาวก็ดีเรื่องนี้รู้สึกกลมกลืนไปกับหนังเลย
สาว ชายชายชาว
อ่าแล้วก็มี ข้อเสียนิดนึงนะ คือผมว่าเรื่องเนี้ยไอเดียล้ำล้ำมากจริงๆกับเวลาแต่ว่าเหมือนผู้กำกับอ่ะ เล่าให้เราเข้าใจยากไปนิดนึงอ่ะ
อืม
นะรู้สึกแบบ คือมันไม่เหมือนเรื่องก่อนๆของเขาอย่าง Inception Interstellar อะไรพวกเนี้ยเรื่องพวกนี้คือมันเข้าใจยากจริงแต่ว่าผมรู้สึกเขาทำให้เราเข้าใจง่ายกว่าเรื่องเนี้ย
ดันเคิร์กอะเออถึงเส้นเวลามันจะไม่ตรงกันแต่ในเรื่องมันประกบกันและเข้าใจได้ง่ายกว่านะ
ใช่ ใช่ผมรู้สึกว่าทฤษฎีอะไรเขาอธิบายออกมาเป็นภาพได้เข้าใจกว่าแต่กับเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอธิบายได้แบบ ได้ค่อนข้างที่จะตามใจผู้กำกับหน่อยนะคือไม่ไม่แคร์คนดูเท่าไหร่
<laughs>
เออคือแบบเขาก็เล่าแบบผ่านๆแบบเล่าให้คนในตัวละครในเรื่องรู้ตัวละครในเรื่อง get ก็โอเคส่วนเราจะไม่ get ก็เขาก็ไม่แคร์นะผมคิดว่าอย่างนี้แล้วก็มีอีกเนื้อเรื่องผมว่า
อืม
ถ้าจับแก่นกันจริงๆแล้วผมว่ามันค่อนข้างจะเรียบง่าย ก็เป็นแนวแบบว่าสายลับปกป้องโลก แล้วก็มีทำภารกิจนู่นนี่นั่นผมว่าในเรื่องไม่ได้แปลกใหม่แต่แปลกใหม่ที่ เรื่องของการเล่ามากกว่าเรื่องของการใช้เวลาเทคนิคเออผมว่าเรื่องเนี้ยแปลกแต่ในเรื่องหลักๆเฉยๆแล้วก็
เออ ประเด็นหลักประเด็นหลักเออ
ผมไม่ไม่อินกับความสัมพันธ์ของตัวละครในเรื่อง
อ่าเอออุ้ยผมก็ไม่อิน
เลยนะ ผมพูดถึงอะเพราะว่าเพราะว่าผมรู้สึกเขาโฟกัสแต่
อ่า
กฎของการย้อนเวลาการกลับเวลาเนี่ยมากมากที่สุด
ใช่ ใช่ใช่
แล้วเหมือนความสัมพันธ์อ่ะมันไม่ค่อยอินนะแล้วอย่างแบบ ตัวอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างตัวของนางเอกกับลูกอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่านางเอกอ่ะเขารักลูกมาก
อืม
แบบแยกจากลูกไม่ได้เลยแล้วก็เกลียดเกลียดตัวแบบตัวร้ายมากอ่ะแต่ผมก็ยังไม่มีฉากไหนที่ทำให้รู้สึกว่า
อ่า อ่า
เออมันรักลูกจริงๆนะคือแบบแยกไม่ได้เลยนะคือแยกไปนี่แทบขาดใจตายเลยนะต้องการจะฆ่าผัวจริงๆแล้วก็แบบ มีอย่างตัวละครของพระเอกกับนางเอกเนี่ยไอตัว จอห์นอ่ะ ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะตัวเอกอะลืมไปแล้วเขาอยู่ดีๆทำไมเขาถึงรู้สึกมีความรักมีความผมรู้สึกว่าเขาโรแมนติกกับพระเอกเอ้ยกับนางเอกอ่ะ
เออ คือคือ ก่อนเลยพระเอกห่วงนางเอกเกินนางเอกรักลูกเกิน
เออ มันมันอาจจะไม่ไม่ได้เรียกว่าเกินแต่อาจจะเรียกว่าหนังมันอธิบายได้แบบไม่ทำให้เราไม่อินไปอยู่
แล้วแบบ เออไม่ไม่ลึกเออไม่ลึกขนาดนั้น
ไม่อินไปอยู่กับตัวละครอ่ะแล้ว
ใช่
ผมว่าพระเอกอ่ะมันไม่ได้มีฉากไหนให้รู้สึกว่าเขาไปหลงรักนางเอกตอนไหนถึงขนาดที่จะต้องแบบ เอาชีวิตเข้าเสี่ยงเพื่อไปช่วยเพื่อไปอะไรอย่างนี้เลยนะ
เออ อืมอืม
ผมยังไม่รู้สึกอินกับเรื่องนี้เลยอ่ะ
แต่ผมอินกับเพื่อนมันนะ
อ๋อนิวเหรอ
เออผมรู้สึกว่า
โอเคตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ผมอาจจะไม่เสียน้ำตาเออแต่ผมเข้าใจในตอนจบอ่าตอนจบอามิตรภาพ
อ่า มิตรภาพนะเข้าใจ เข้าใจเข้าใจ
อาจจะลึกซึ้งนะ
ตรงนี้แหละผมว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยดีที่สุดในเรื่องแต่ก็ไม่ผมสำหรับผมไม่ได้ดี
เออ
มากไปกว่าเรื่องอื่น
โดยโดยโดยที่พูดก่อนเลยหนังมันเล่าไว
ใช่แล้วก็เลยโฟกัสเรื่องนี้น้อยไปหน่อยผมว่า
ผมว่ามันไม่โฟกัสกับอะไรเลยดีกว่า
น่าเสียดาย
มันโฟกัสกับแค่ตรงย้อนเวลาแต่หนังมันเล่าไวเล่าไวเล่าไวมันไปเน้นเรื่อง
เล่าไว้เล่าไว้
มันพยายามเล่าภายใน
อืม
หนังมันสองชั่วโมงกว่าเนี่ยมันพยายามเล่าให้มันจบภายในนี้แต่
ใช่
ผมว่ามันยากนะ
ปูปูความสัมพันธ์น้อยไปหน่อยสำหรับผมข้อเสีย
อืม
อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฉากแอคชั่น ผมว่ามันเป็นข้อดีจริงๆดีส่วนหนึ่งนะแต่ว่าบางบางอันนะผมรู้สึกมันไม่สุดอะคือแบบมันเล่นกับเวลาการย้อนแอคชั่นอะไรมันไม่ค่อย
ปัจจุบันกับอดีตมาต่อยกันอ่ะเอ้ยเออ
ไม่สุดอะ เออมันดูธรรมดาไปหน่อยนิดนึงอะดูนิดนึงมันน่าจะเล่นได้มากกว่านี้อีกนะ
มันมันแปลกนะผมว่ามันแปลกมันมัน
แปลกแปลกดูยากด้วยนะแล้วก็แต่ยอมรับว่าเท่นะแต่ว่าน่าจะทำได้ให้มันแบบเล่นกับเวลาได้สุดกว่านี้อะ
เออ อืมอืมใช่
แอคชั่นนะในด้านแอคชั่นนะ
ก็ประมาณนี้
โอเคก็ประมาณนี้
ประมาณนี้นะ
ข้อดีข้อเสียของผม
ใช่
ครับผมคุณรัฐให้เนื้อกี่ชิ้นดีครับเกี่ยวกับเรื่องนี้
เออ ผมให้ก่อนเลยอันดับแรกเรื่อง Tenet นะ ผมให้ไปเจ็ดนะเออ
เจ็ดนะ
เจ็ดนี่ค่อนข้างสูงนะ
ครับผม
เออไม่ได้แบบดูต่ำเลยนะ
อ่า
แต่ที่ผมให้เจ็ดไม่ได้ให้แบบเยอะมากๆนี่เพราะว่า หนังมันเข้าใจยากเกิน
มันจะทำให้เข้าใจยากนิดนึง
หนังมันเข้าใจยากเกินแต่ภาพอะไรมุมกล้องผมไม่ติเสียงเพลง
อ่า
sound อะไรมัน โอเคนักแสดงผม
โอเค
ติก็ยากเหมือนกันเพราะเขาแสดงดีจริงๆ
คุณภาพอยู่แล้วนะแต่ละคน
อืมแน่นอนแน่นอนระดับนี้แล้วก็แค่นี้แต่แต่ คุณให้ Tenet เท่าไหร่
สำหรับผมนะผมให้เจ็ดเนื้อไปเลยเหมือนกัน
อ่าแน่นอน
อ่าเพราะว่า มันเป็นหนังที่ดีครับผมแต่ว่าไม่ได้ดีที่สุด
อืม
ของขนาดนั้นต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นติ่งคริสโตเฟอร์โนแลนนะผมพูดเลยผมชอบทุกเรื่องจริงๆของคริสโตเฟอร์โนแลน
แค่พูดมาผมก็ไปดูแล้วเออ
ใช่ผมให้แปดเก้าไว้ก่อนเลยนะถ้าได้ยินชื่อเนี้ยอาจจะดูอคตินะแต่ว่าสำหรับเรื่องเนี่ยผมมองเลยว่าไม่ได้ดีที่สุด
อืม
ให้แค่เจ็ดเนื้อพอ ไม่ได้แปลกใหม่ขนาดในแง่ของเนื้อเรื่องแต่ว่าการเล่าเรื่องและการเล่นกับเวลาอันนี้ผมเต็มที่เลยผมสุดยอด ยอมรับจริง ก็จะทำไปเรื่อยๆออกมาทุกสัปดาห์ครับว่าหนังสัปดาห์นี้มีอะไรน่าดูและจะมาคุยกัน เรื่องอะไรบ้างก็นั่นแหละครับ
รอติดตามชมครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป
ครับขอบคุณมากครับกับพวกเรา เนื้อแนบหนัง
เนื้อแนบหนัง